ตอนที่ เก้าร้อยห้าสิบสี่ เธอกล้าที่จะข่มขู่เสี่ยวเหมย ช่วยบอกวิธีเฉพาะเจาะจงได้ไหมไม่อย่างนั้นสำหรับเธอฉันก็ไม่กล้าลองทำกับเธอเสี่ยวซานกล่าว ประการแรกความแข็งแกร่งของแบรนด์สายเลือดของคุณยังสูงเกินไป เมื่อพื้นที่และเวลาเป็นอิสระก็ยังสามารถอยู่ภายในขอบเขตของจักรวาล เมื่อการหลอมรวมเสร็จสิ้นระดับพลังงานจะเพิ่มขึ้นในเชิงเรขาคณิต สิ่งประดิษฐ์ขั้นสุดยอดและแม้กระทั่งการดำรงอยู่ที่ถูกควบคุมโดยจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของราชาแห่งเทพเจ้า อย่างที่สองคุณไม่ต้องสงสัยหรอกว่าจิตสำนึกของบุคคลนั้นวุ่นวายมาก ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่สามารถเผาผลาญพลังชีวิตขั้นสุดท้ายให้สมบูรณ์เพื่อให้สายลับสุดท้ายบนสวรรค์สมบูรณ์ได้ การเปลี่ยนแปลงเมื่อคุณทะลวงอาณาจักรของพระเจ้าอีกครั้งในอนาคต แล้วคุณจะสามารถควบคุมพลังของเวลาและพื้นที่ในระดับจักรวาลได้อย่างสมบูรณ์ และหลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้นทั้งหมดที่ฉันต้องทำคือไปที่ทุ่งดาวที่คุณเคยผ่านความทุกข์ยาก และใช้เวลาและพื้นที่อำนาจของอาณาจักรเทพราชาเพื่อดึงคุณกลับมาจากเวลาและพื้นที่ที่คุณข้าม ความทุกข์ยาก กับสิ่งที่เธอพูดเสี่ยวซานรู้เป้าหมายสูงสุดของเธอแล้ว ถูกต้อง จักรพรรดิปีศาจนกยูงหัวเราะด้วยเหตุผลบางอย่างเสี่ยวซานรู้สึกว่าเธอดูเหมือนเด็กสาวในเวลานี้ ไม่ เสี่ยวซานปฏิเสธอย่างเด็ดขาด ทำไม เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิปีศาจนกยูงไม่เข้าใจ เขาวางแผนและเส้นทางทั้งหมดของมนุษย์ไว้แล้ว ทำไมเขาถึงปฏิเสธ ปลุกจิตสำนึกในระดับจักรวาลถ้าฉันล้มเหลวจะมีผลลัพธ์เดียวเท่านั้นสำหรับฉัน หากเป็นอย่างที่คุณพูดการหลอมรวมของเวลาและพื้นที่นั้นอันตรายมาก ฉันมีวิธีอื่นในการพาเธอกลับมาโดยธรรมชาติ เสี่ยวซานขมวดคิ้วเขาเกิดใหม่กับดาวฟ้าหลันเพื่อไม่ให้พัฒนาความแข็งแกร่งของเขา แต่เพื่อนำเสี่ยวอู่กลับไปที่ครอบครัวอาณาจักรเทพเพื่อรวมตัวอีกครั้ง เนื่องจากความมยากขอองค์การผสมผสานระหว่างเวลากับสเปซมีสูงมาก เขาจึงอยากฝึกการแปลงร่างของนกยูงและเปลี่ยนเวลาอีกครั้ง และเขาจะไม่มีวันสัมผัสการหลอมรวมของเวลากับอวกาศเว้นแต่จำเป็น เขาไม่ใช่คนที่จะมองหาปัญหา จุดจุดอัญประกาศคู่ เมื่อได้ยินคำพูดของเสี่ยวซานจักรพรรดิปีศาจนกยูงก็พูดไม่ออกครู่หนึ่ง คุณไม่เข้าใจหรือฉันผสานสำเร็จมาก่อนแต่ระดับพลังงานสูงเกินไป ทำให้เกิดการแทรกแซงในระดับจักรวาลและในที่สุดก็ล้มลง ด้วยความช่วยเหลือจากฉันการหลอมรวมของคุณเกือบจะสำเร็จอย่างแน่นอน เฮ้อถ้าคุณประสบความสำเร็จในการหลอมรวม คุณจะไม่ตายที่นี่ที่พูดกับฉันด้วยเศษเสี้ยวของจิตวิญญาณของคุณ เสี่ยวซานหัวเราะในฐานะอดีตราชาแห่งเทพเจ้าเขาไม่ได้โง่เขลา เจ้า ใบหน้างดงามยิ่งของจักรพรรดิปีศาจนกยูงแสดงความโกรธแล้วคุณคงไม่ค่อยเข้าใจว่าเจตจำนงของจักรวาลจะเปลี่ยนปีได้อย่างไร แม้แต่เทพเจ้าก็ไม่อยากแข่งขันกับเจตจำนงของจักรวาลหรอกหรือ แค่พูดว่าความฝันเป็นเรื่องดีก็ดี เสี่ยวซานกล่าวต่อ คุณ หากคุณไม่ทำตามที่ฉันพูดเชื่อหรือไม่ฉันจะจุดชนวนเลือดในร่างกายของหญิงสาวของคุณ จักรพรรดิปีศาจนกยูงรู้สึกกังวลเมื่อเขาเห็นการปรากฏตัวของเสี่ยวซาน ระเบิดสายเลือดของเธอ จักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ขู่ถังซาน แต่เสี่ยวซานรู้สึกตื่นเต้นกับภัยคุกคามนี้ในทันที จะลองตอนนี้เลยไหม จักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ตะลึงงัน จากอิทธิพลของเธอตุ๊กตาเด็กผู้หญิงไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในใจมนุษย์หรือ ทำไมเขาถึงดูเหมือนไม่กลัว สถานะปัจจุบันของคุณก็เหมือนกับเสือกระดาษ แม้ว่าคุณจะสามารถฟื้นกำลังได้ในระยะเวลาสั้นๆและต้องการจะย้ายเธอมันยังเป็นการตายของคุณเอง ทำไมเสี่ยวซานถึงมั่นใจในการเผชิญหน้ากับอดีตจักรพรรดิอสูรสูงสุด เหตุผลก็คือสองเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ที่ยังคงอยู่ในแก่นแท้ของความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเสี่ยวเหมย นั่นเป็นอาวุธขั้นเทพในฐานะราชาแห่งทวยเทพไม่ต้องพูดถึงจักรพรรดิอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่แม้ว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์คนปัจจุบันจะพยายามสอดแนมทะเลวิญญาณของเสี่ยวเหมยก็จะไม่มีครั้งแรกบุคคลที่อยู่ในผลที่ตามมานอกเหนือจากฟันเฟืองแห่งจิตสำนึกของราชาเทพ มิฉะนั้นเสี่ยวซานจะเอาชนะจักรพรรดิลิวลี่ด้วยตรีศูลสีน้ำเงินทองได้อย่างไรซึ่งการจำลองมีความแข็งแกร่งน้อยกว่าหนึ่งในสิบของตรีศูล หน้าที่ของสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอดนั้นน่ากลัวมาก ไม่ต้องพูดถึงว่ามีร่างกายของเสี่ยวเหมยอยู่สองชิ้น จักรพรรดิอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่พูดไม่ออก และก่อนที่เขาจะมีเวลาพูดต่อเสี่ยวซานได้ใช้หอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศเพื่อแยกตัวออกจากพื้นที่ซึ่งจักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่อยู่ เขาจะไม่เต็มใจสร้างแบรนด์ Time Space จริงหรือ คำตอบคือไม่แต่ในฐานะที่เป็นราชาเทพเรื่องการสร้างแบรนด์ Time Space ต้องถูกควบคุมโดยเสี่ยวซานเอง ทำไมเขาถึงต้องการจักรพรรดิอสูรนกยูงจะเข้าแทรกแซง บทที่ เก้าร้อยห้าสิบห้า การผสมผสานที่ลงตัวของแบรนด์เวลาและพื้นที่ คาดว่ามีเพียงจักรพรรดิผู้หลอกลวงดาวดวงนี้เท่านั้นที่จะเชื่อ จักรพรรดิปีศาจนกยูงต้องผสานสองคุณสมบัติของเวลาและพื้นที่อย่างสมบูรณ์แบบ และได้บรรลุถึงระดับเทพราชาแล้ว ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอายุขัย แม้จะอยู่ภายใต้การกดขี่ของพลังจักรวาลก็สามารถสร้างอาณาจักรเทพได้ อย่างไรก็ตามการปรากฏตัวของจักรพรรดิปีศาจนกยูงยังเตือนเสี่ยวซานว่าหากเขาต้องการรวมเวลาและพื้นที่ประทับเขาไม่ควรรวมรอยประทับสองสายเลือดโดยตรงตามปกติ แต่เพื่อกำจัดปีศาจนกยูงและจระเข้เวลา หลังจากพลังของสายเลือดมีเพียงต้นกำเนิดของอวกาศและเวลาเท่านั้นที่จะหลอมรวมเข้าด้วยกัน และด้วยวิธีนี้เท่านั้นจึงจะสามารถสร้างรอยประทับเวลาที่ใกล้สมบูรณ์แบบได้ รอยประทับอันยิ่งใหญ่สองอันสีเงินหนึ่งสีปรากฏขึ้นอีกครั้งที่ด้านหน้าของเสี่ยวซาน ด้วยการแยกตัวของบีคอนเวลาจักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ได้เพียงเฝ้าดูเสี่ยวซานระบายพลังงานจากเลือดของเขา โดยไม่คำนึงถึงจักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่บนแท่นบูชาสีเงินขาวเสี่ยวซานได้เริ่มแยกสายเลือดของสัตว์ประหลาดภายในรอยประทับทั้งสองแล้ว ตามประมาณการของเขาเหตุผลที่ยอดเยี่ยมสำหรับความล้มเหลวขององค์การรวมจักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่คือว่าเลือดของกอบลินผสมอยู่ในนั้น จากประสบการณ์ในปัจจุบันของเสี่ยวซานเทพเจ้าเกือบทั้งหมดที่ปรากฏในอาณาจักรเทพอยู่ในร่างมนุษย์โดยเฉพาะราชาเทพเจ้าสูงสุดเช่นพวกเขาถังซานจึงคาดเดากฎของจักรวาลว่ามีความเป็นไปได้สูง หลังจากใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงในการดึงพลังงานและอาศัยการควบคุมพลังงานแห่งชีวิตที่มาจากเลือดของต้นบลูโกล เสี่ยวซานประสบความสำเร็จในการขจัดพลังงานมอนสเตอร์ทั้งหมดที่อยู่ในตรานกยูงและจระเข้เวลา หลังจากถอดสายเลือดมอนสเตอร์ออกแล้วในตอนนี้รอยประทับขนาดใหญ่ได้เปลี่ยนเป็นสีเงินสีขาวและสีทองอ่อนเกือบทุกชนิดและระดับพลังงานที่แท้จริงก็ลดลงถึงระดับที่สามเช่นกัน สิ่งที่เสี่ยวซานทำเมื่อเขาดึงพลังของมอนสเตอร์ออกไปก็คือเขาอยากจะดึงมากกว่าที่เขาสามารถทำได้ท้ายที่สุดถ้าฟิวชั่นล้มเหลวก็ไม่มีปัญหาใหญ่ถ้าความเข้มสูงเกินไปหลังจากฟิวชั่นสำเร็จจะเป็นหายนะ จักรพรรดิปีศาจนกยูงมองดูมนุษย์ที่อยู่ข้างหน้าเขาโดยไม่สนใจเขาหลังจากเสร็จสิ้นการชำระล้างสองสายเลือดแห่งเวลาและพื้นที่ในหอคอย แห่งโครงสร้างที่ไม่รู้จักใบหน้าของเขาดูไร้ความสามารถปรากฏขึ้นชั่วขณะหนึ่งเขาต้องการใช้ประสบการณ์ของเขาปราบปรามมนุษย์คนนี้แต่ใครจะรู้ว่าอีกฝ่ายจะไม่กินเธอเลย ถังซานยกมือขึ้นและเช็ดรอยประทับอันบริสุทธิ์สองอันที่มีสามระดับต่อหน้าเขาแสงสีม่วงในดวงตาของเขาก่อตัวขึ้นค่อยๆรวมทั้งสองเข้าด้วยกันด้วยความเร็วที่ช้ามาก และในขณะที่การหลอมรวมกำลังจะประสบความสำเร็จรัศมีคริสตัลอีกอันปรากฏขึ้นกระโดดออกมาจากคิ้วของเขาเขาสกัดกั้นการหลอมรวมของเวลาและพื้นที่ครั้งสุดท้ายอย่างกระทันหัน ทองคำและเงินสองกลุ่มที่มีตราสินค้าในขณะนี้มีความนุ่มนวลและเบาราวกับทารกแรกเกิดโดยยังคงรักษาลักษณะเฉพาะขององค์การสัมผัสครั้งสุดท้ายของกันและกันก่อนที่จะหลอมรวมภายใต้พลังของผนึกคริสตัลที่ใช้โดยเสี่ยวซาน หายใจเข้าลึกๆเขาปรับขนาดของรอยประทับทั้งสองอีกครั้งเสี่ยวซานดึงพลังของคริสตัลออกไปและสัมผัสพลังแห่งกาลเวลาในสามระดับเป็นครั้งแรก พับภายในท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวที่ไร้ขอบเขตรอยประทับทั้งสองด้านหน้าของเสี่ยวซานเป็นเหมือนประกายไฟที่เพิ่งจุดไฟดับลงทันทีที่พวกเขาสัมผัสและใบหน้าที่เคร่งขรึมของเสี่ยวซานก็เผยให้เห็นถึงความสงสัย ไม่คอวรอก่อนที่คำพูดจะจบลงทันใดนั้นศูนย์แบรนด์สายเลือดที่ดับไฟด้วยพลังงานสีแดงเข้มก็ขยายใหญ่ขึ้นกลายเป็นฟ้าร้องสีแดงเข้มประมาณหนึ่งนิ้วทะลุผ่านไปยังถังซาน ในขณะนี้เสี่ยวซานก็รู้สึกว่าทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาถูกแช่แข็งราวกับว่าจิตใจทั้งหมดของเขาถูกระงับ แสงสีทองพุ่งออกมาจากกึ่งกลางคิ้วของเขาและตรีศูลสีทองที่มีลวดลายน้ำเป็นลูกคลื่นติดอยู่ระหว่างเสี่ยวซานและสายฟ้าสีแอดงดำ บูมตรีศูลทองคำบินออกไปพร้อมกับเสี่ยวซานคว่ำและการห้ามบนบีคอนเวลาก็ถูกทำลายในขณะนี้กลายเป็นลำแสงและกลับสู่จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเสี่ยวซาน การปราบปรามระดับจักรวาลมีเพียงการหลอมรวมของพลังเวลาอันดับสามเท่านั้นที่กระตุ้นการปราบปรามระดับจักรวาลภายในอาณาจักรแห่งความลับแห่งสวรรค์นี้แล้ว จักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ด้านข้างมองขณะที่เสี่ยวซานบินถอยหลังแต่สีหน้าของเสี่ยวซานกลับคืนมาทันที ใบหน้าของเขาตกใจอย่างเห็นได้ชัดคุณต้องรู้ว่าเมื่อเธอบังคับให้หลอมรวมพลังแห่งเวลาจนเสร็จสมบูรณ์เธอได้รับผลกระทบโดยตรงจากกฎจักรวาล แม้ว่าการกดขี่ของจักรวาลที่เขาเผชิญอยู่จะรุนแรงกว่าที่เสี่ยวซานกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้เนื่องจากความแตกต่างของระดับพลังงานการกดขี่ที่มาจากกลมหายใจของผู้ที่เหนือกว่าอย่างแท้จริงก็เหมือนกันช่วยด้วยมนุษย์คนนี้สามารถฟื้นคืนมาได้จิตสำนึกภายใต้การกดขี่ของจักรวาล ตรีศูลทองคำพลิกออกมือขวาของเสี่ยวซานที่ถือตรีศูลราวกับถูกไฟฟ้าดูดในขณะนี้เมื่อกี้เขาเกือบจะบังคับนึกได้ว่าส่วนหนึ่งของจิตสำนึกของเขาต้องแลกมาด้วยการทำลายหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศ รอยประทับของห้วงเวลาลำดับที่สามถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์ดังนั้นมันจะกระตุ้นเจตจำนงของจักรวาลที่จะมาถึงด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาเขาไม่สามารถแข่งขันกับเจตจำนงของจักรวาลได้แต่เสี่ยวซานเดิมพันกับสิ่งหนึ่งจริงๆนั่นคือการกดขี่ของจักรวาลที่เกิดจากการหลอมรวมที่สมบูรณ์แบบของเวลาและพื้นที่ลำดับที่สามไม่ได้เกินระดับของเทพราชา ในกรณีนี้เขาคือเทพเจ้าแห่งท้องทะเลเสี่ยวซานอดีตเจ้าแห่งวงเวียนใหญ่แห่งทวยเทพมีความสามารถในการเผชิญวิกฤตครั้งนี้แบบตัวต่อตัว ตอนที่ เก้าร้อยห้าสิบหก กลับมาคู่หูของข้า ดินแดนลึกลับแห่งสวรรค์สั่นสะท้านและเห็นได้ชัดว่าพลังจักรวาลที่เกิดจากการก่อตัวของรอยประทับของห้วงเวลาได้ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของพื้นที่นี้แล้ว อย่างไรก็ตามสิ่งที่ปรากฏบนใบหน้าของเสี่ยวซานในขณะนี้คือรอยยิ้มที่มั่นใจอย่างยิ่ง ลำแสงสีขาวเงินรวมตัวกันที่เสี่ยวซานจากภายในโดเมนจักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่มองดูมนุษย์ผู้นี้อย่างช่วยไม่ได้ ตอนนี้เธอเพิ่งเข้าใจอย่างเป็นทางการว่าตอนนี้เธอพยายามข่มขู่เสี่ยวซานอย่างน่าขันเพียงใด หากเป็นอย่างอื่นเขายังสามารถบังคับดึงพลังงานอวกาศภายในอาณาเขตของท้องฟ้าออกไปภายใต้การกดขี่ของเจตจำนงของจักรวาล มันไม่ใช่สิ่งที่จักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่รู้ว่าสามารถทำได้ คุณต้องรู้ว่าเมื่อเธอพยายามผสมผสานระหว่างเวลาและพื้นที่ เธอถูกบดขยี้ตายในทันทีเพียงเพราะชีวิตของเธอตกอยู่ในอันตราย ในที่สุดเธอก็สอดแนมความลับในช่วงวิกฤตของชีวิตและเห็นร่างของเสี่ยวซาน ถ้าเธอไม่อยากสลายไปจากโลกนี้หมดสิ้น มอบอำนาจของอาณาเขตของคุณให้ฉันเดี๋ยวนี้ เสียงของเสี่ยวซานดังขึ้นในจิตใจของจักรพรรดิปีศาจนกยูง ฟ้าร้องสีแดงเข้มมาถึงเสี่ยวซานเป็นครั้งที่สองในขณะนี้ ตรีศูลทองคำใช้จังหวะที่ผิดพลาด และวงกลมรัศมีสีทองลอยขึ้นเล็กน้อย และวงกลมถูกซ้อนทับก่อตัวเป็นลูกบอลแสงสีทองเกือบสำคัญต่อหน้าถังซาน แย่จังพายุปั่นป่วนได้สลายไปเสี่ยวซานยังคงพยายาม teleport ในอาณาเขตแห่งความลับ โดยใช้ตรีศูลทองคำเพื่อจัดการกับฟ้าร้องของจักรวาล อย่างไรก็ตามตามการประเมินของจักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ มีเพียงสิบลมหายใจเท่านั้น และสายฟ้าสีแดงเข้มซึ่งมีความสามารถในการเดินทางผ่านอวกาศด้วย จะสามารถฆ่าเสี่ยวซานได้ในครั้งเดียวอย่างแน่นอน ถังซานไม่สามารถตายได้ไม่เช่นนั้นการแอบดูครั้งสุดท้ายของจักรพรรดิปีศาจนกยูงตัวสุดท้ายจะไม่มีความหมาย และหลังจากวันนี้เธอก็ล้มลงอย่างสมบูรณ์และไม่มีร่องรอยของจิตสำนึกใดๆที่จะอยู่รอดได้ อดีตจักรพรรดิแห่งเผ่าอสูรนกยูงแม้ว่าเขาจะจงใจเล่นกลอุบายบางอย่างเมื่อเผชิญหน้ากับเสี่ยวซานแต่ก็ยังมีเหตุผลมากเมื่อเขาจำเป็นต้องเลือก แท่นบูชาสีขาวเงินผ่านไปในทันที เปลี่ยนเป็นขนยาวของนกยูงจางๆและตกลงไปอยู่ในมือของถังซานในทันที ในเวลาเดียวกันมงกุฎสีเงินและทองคำขาวที่มีแสงจำกัดทั้งหมดถูกส่งไปที่หน้าผากของถังซานด้วยพลังแห่งอวกาศ กุญแจสู่การควบคุมโดเมนลับแห่งสวรรค์คือมงกุฎทองคำของนกยูง เสี่ยวซานเข้าใจพร้อมกับขนยาวของนกยูงและมงกุฎทองคำของนกยูง จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเสี่ยวซานได้แพร่กระจายไปยังอาณาจักรลึกลับแห่งสวรรค์ทั้งหมดทันที และพลังของพื้นที่ที่วุ่นวายก็ห่อหุ้มเขาไว้อย่างไม่สิ้นสุด เสี่ยวซานสูดหายใจเข้าลึกๆและใบหน้าของเขาไม่สามารถซ่อนรอยยิ้มที่ไม่ปรากฏขึ้นตั้งแต่เขาได้พบกับเสี่ยวเหมย กลับมาเถอะเพื่อน ประตูสีทองขนาดยักษ์ถูกสร้างขึ้นในอาณาจักรแห่งสวรรค์ เหมือนกับศูนย์กลางของสวรรค์และโลก รัศมีเก้าสีนับไม่ถ้วนวนอยู่เหนือประตูยักษ์ ชั้นน้ำและคลื่นขนนกยูงของเสี่ยวซานแตกมงกุฎสีทองกลายเป็นผงและคนทั้งหมดก็มาถึงหน้าประตูยักษ์ทันที สายฟ้ากำลังจะสัมผัสผิวของเสี่ยวซานในขณะนี้ในขณะนี้ระลอกคลื่นสีน้ำเงินน้ำปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของเสี่ยวซานระลอกคลื่นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ราวกับว่าเขาได้สัมผัสกับโลกหลายใบในทันที หอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศที่แตกสลายไปนานก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งกลายเป็นหินเจ็ดสีภายใต้การควบคุมของเสี่ยวซานและเปลี่ยนประตูแสงสีทองและสีแดงเข้มทันที ใช่แล้วหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศที่แท้จริงได้แตกสลายเมื่อต่อต้านพลังของจักรวาลเป็นครั้งแรกแต่อย่าลืมว่าถังซานไม่ได้ปรับแต่งสัญลักษณ์เวลาและอวกาศทั้งหมดจนหมดแต่ก็ยังมีชิ้นเล็กๆในมือของเขา และนี่คือสัญญาณบอกเวลาและอวกาศที่เพียงพอสำหรับเขาที่จะตัดการเชื่อมต่อระหว่างฟ้าร้องสีแดงเข้มกับขอบจักรวาลณเวลานี้ เช่นนี้เจตจำนงของจักรวาลจะไม่เพิ่มพลังแห่งกฎเกณฑ์เพราะสิ่งประดิษฐ์สุดยอดที่เขาจะอัญเชิญต่อไป แสงสีทองที่ส่องประกายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ได้ห่อหุ้มพื้นที่ภายในสัญญาณบอกเวลาทั้งหมดไว้ในทันที จักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์เฉพาะของร่างกายของเสี่ยวซานได้ ในวินาทีต่อมาที่เขาสวมชุดสีทองและถือตรีศูลทองคำเขาก็ฟื้นคืนสภาพอย่างที่เห็นในคำทำนายอย่างสมบูรณ์ ชุดสูทสีทองสลายไปเสี่ยวซานแกว่งไปมาเล็กน้อยยังตกลงมาจากอากาศแต่ในขณะหว่างคิ้วของเขาประกายแวววาวเก้าสีก็ประทับไว้เล็กน้อย จักรพรรดิอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ชูเสี่ยวซานซึ่งอยู่ในอาการโคม่าในขณะนี้ด้วยท่าทางแปลกๆด้วยระดับปัจจุบันของเธอเธอไม่สามารถเห็นได้ว่าเสี่ยวซานทำอะไรในตอนนี้ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายคือว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจจากการหลอมรวมของเวลาและพื้นที่จริงๆหลังจากการกดขี่ของจักรวาลรอดชีวิตจากสถานการณ์นี้สิบคนตายและไม่มีชีวิต เมื่อมองไปที่เสี่ยวซานที่อยู่ในอาการโคม่าความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิปีศาจนกยูงขยับเล็กน้อยควบคุมพลังของเลือดของเขาเองเพื่อพยายามหลอมรวมเข้ากับร่างกายของเสี่ยวซาน อย่าฆ่าเสียงผู้หญิงเย็นชาดังขึ้นจากเสี่ยวซานบทที่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตราประทับเวลาและอวกาศผู้หญิงคนหนึ่งที่บอบบางมากจนทุ่งดาวทั้งดวงบดบังอย่างกระทันหันก็ปรากฏตัวขึ้นในพื้นที่นี้นั่นคือจริงๆอดีตจักรพรรดิมังกรคริสตัล ฮะจักรพรรดิปีศาจนกยูงอารมณ์เสียหลังจากเห็นจริงๆในยุคที่เธอโด่งดังไม่มีมังกรคริสตัลไม่ต้องพูดถึงว่าจริงๆที่อยู่ตรงหน้าเธอในตอนนี้เป็นเพียงจุดสูงสุดของราชาอสูร ทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาไม่มีใครแตะต้องได้จริงๆกล่าวต่อจักรพรรดิปีศาจนกยูงรู้สึกว่าผู้หญิงที่มีผมคริสตัลดูเหมือนกำลังคุกคามเธอ รูปภาพทุกประเภทก่อตัวเป็นหน้าจอของแสงริบหรี่ต่อหน้าจริงๆซึ่งเป็นสิ่งที่เสี่ยวซานประสบในเก้าสวรรค์และสิบแผ่นดินการทำลายล้างครั้งใหญ่และภัยพิบัติพินาศและวิธีที่เขาฆ่าจักรพรรดิคิงคองและเอาชนะจักรพรรดิผู้ทำลายวิญญาณ จักรพรรดิอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่นิ่งเงียบไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งของถังซานในฐานะที่เป็นตัวตนที่สามารถหลอมรวมเวลาและพื้นที่ได้สำเร็จ เอาชนะจักรพรรดิที่อ่อนแอกว่าด้วยการฝึกฝนของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่แปลกใจเลย อะไรนะเขาแปลกใจที่เมื่อจักรพรรดิเหล่านี้พยายามสัมผัสทะเลจิตวิญญาณของเสี่ยวซานความผันผวนของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ก็ปะทุขึ้นมันเป็นโลกที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนอย่างแน่นอน นี่ช่วยปลุกเขาหน่อยได้ไหมในฐานะสัตว์ประหลาดเธอน่าจะรู้ว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายของฉัน จักรพรรดิอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่จะตื่นตระหนกเมื่อรู้ว่าสิ่งต่างๆจะพัฒนาไปในทิศทางนี้เธอหยุดแซงทำเป็นว่าเสี่ยวซานต่อหน้าเธอและแซงทำเป็นว่าสุดท้ายเธอเองที่ทนทุกข์ เขาอาจจะไม่ดูถูกพลังของคุณแต่คนรักของเขาอาจต้องการมันดังนั้นให้ฉันถอดผนึกวิญญาณที่เหลืออยู่ของคุณออกก่อนแล้วจึงปล่อยมันเมื่อคนรักของเขาทะลวงระดับจักรพรรดิ เมื่อคุณรวมเข้ากับพวกเขาเมื่อพวกเขากลับไปที่ดาวดวงเดิมกับพวกเขาในอนาคตเขาจะสามารถทำให้คุณเป็นอิสระอีกครั้งด้วยความสามารถของเขาแต่ฐานการฝึกฝนนี้จะต้องได้รับการปลูกฝังใหม่ จริงๆวิเคราะห์กับจักรพรรดิปีศาจนกยูงในตาของฝ่ายหลังในขณะนี้อีกครั้งกลายเป็นตกใจอย่างยิ่ง ตามที่จักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่เคยคิดเขาต้องการช่วยเสี่ยวซานสร้างแบรนด์ไทม์สเปซให้เสร็จสมบูรณ์จากนั้นขอให้เขาสาบานด้วยเลือด หลังจากกลับมาถึงระดับของเทพราชาแล้วเขาจะนำพาตนเองที่ข้ามกาลกาลและห้วงเวหาไปสู่วิบัติได้อย่างแน่นอนการที่เธออยู่และทรงช่วยตนเองในอดีตให้พ้นภัย ความซับซ้อนของข้อกำหนดและกระบวนการนี้มีความชัดเจนในตัวเองแต่มันเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับจักรพรรดิปีศาจนกยูง ท้ายที่สุดเธอเป็นเพียงสติเล็กน้อยที่เสี่ยวซานเปิดใช้งานอย่างไม่เต็มใจหลังจากลอกแบรนด์นกยูงออก ในทุกกรณีคงจะสลายไปอีกครั้งหลังจากวันนี้และหายไประหว่างสวรรค์และโลกอย่างแท้จริง แต่คำพูดของจริงๆในเวลานี้ปิดผนึกจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเธอไว้ก่อนซึ่งทำให้จักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่มีความหวังที่จะมีชีวิตใหม่อย่างไม่ต้องสงสัย ทำได้ไหมจักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกตื่นเต้นอย่างมากในขณะนี้หลังจากผนึกแห่งสัมผัสศักดิ์สิทธิ์แล้วมันจะเติบโตอย่างช้าๆหากมีโอกาสถูกแยกออกเป็นดินแดนแห่งทวยเทพประสบการณ์ใหม่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับเธอ ทำไมล่ะ จริงๆทำอะไรไม่ถูก ในยุคที่ไม่ได้เป็นของคุณเผ่าพันธุ์กลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นบนทวีปนางฟ้าอยู่เหนือจินตนาการของคุณ ความสว่างไสวคริสตัลไม่ผ่านร่างของจักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ และนกยูงสีเงินซี่ตัวเล็กๆถูกจริงๆควบแน่นและหดกลับเข้าไปในทะเลแห่งจิตสำนึกของเสี่ยวซาน เมื่อมองไปที่เสี่ยวซานอีกครั้งจริงๆก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มบนใบหน้าที่สวยงามของเธอ รวบรวมความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเธอและใช้มันในภายหลังเมื่อผู้หญิงคนนั้นได้รับการเลื่อนระดับเป็นจักรพรรดิฉันไม่รู้ว่าพ่อจะสรรเสริญฉันอย่างไร เมื่อถังซานตื่นขึ้นจริงๆก็เป็นคืนที่สองขององค์การตรัสรู้ของภูเขาศักดิ์สิทธิ์แล้ว ตำแหน่งที่เสี่ยวซานตื่นขึ้นมาอยู่ตรงหน้าเสาจักรพรรดิปีศาจนกยูงที่สองในสามของความสูงของภูเขา สัมผัสศีรษะที่ยังปวดหัวอยู่เสี่ยวซานสั่นเล็กน้อย พลังงานชีวิตในร่างกายของเขาส่งขึ้นไปข้างบน และไม่ลุกขึ้นยืนอีกจนกว่าส่วนที่วุ่นวายของจิตสำนึกของเขาถูกขจัดออกไป กลายเป็นแสงเก้าสีจางๆปรากฏขึ้นระหว่างคิ้วของเขาพลังงานในนั้นลึกลับอย่างยิ่งและในขณะที่เมื่อพิมพ์แสงเก้าสีปรากฏขึ้นเสี่ยวซานก็รู้สึกว่าทุกสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเขาถูกแยกออกจากสี่มุม ภาพที่ไม่รู้จบหลั่งไหลเข้ามาที่จริงแล้วจิตใจของฉันคือกระบวนการทั้งหมดขององค์การก่อตัวของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดิสวรรค์ ออร่าที่กดขี่ข่มเหงก็หลั่งไหลเข้ามาทีละน้อยและในทันทีแม้จะมีสติสัมปชัญญะของเสี่ยวซานเขาก็ไม่สามารถแยกวิเคราะห์ข้อมูลที่อยู่ข้างหน้าเขาได้ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา อย่างไรก็ตามสามารถตรวจสอบอดีตของสถานที่แห่งนี้ได้ในพริบตา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในขณะนี้ พลังแห่งเวลาและพื้นที่ของเขาได้รับการบูรณาการอย่างสมบูรณ์และระดับพลังงานของผนึกแสงเก้าสีก็มาถึงแล้ว จุดสูงสุดของลำดับที่เก้า